ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัยโดยมีองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งกราบนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ ในสายปฏิบัติธรรมสัมมาสัมพุทธะ ทุกพระองค์ กราบน้อม ยินดี ต่อท่านสหธรรมิกทั้งหลายที่เข้ามาฟัง และเจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาพระพงษ์เลิศจันทสโล จะมา บรรยายธรรมในเรื่องของกรรมฐานหลวงทะลวงจิต ที่อาตมามาแสดงธรรมนี้เพื่อเป็นการถวาย ความเคารพในธรรมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและ ส่งงานกับครูบาอาจารย์ในสายธรรม ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของกรรมฐานหลวงทะลวงจิตก่อน กรรมฐานหลวงทะลวงจิตนี่เป็นกรรมฐานกองที่41เป็นสมาธิใหม่สมาธิหลวงในกึ่งพุทธกาล การทำสมาธิก็เป็นหนึ่งย่างก้าวคือย่างก้าวที่3เข้าสู่ ความสำเร็จ เข้าสู่ การพ้นทุกข์มรรคผลนิพพานนั้น เมื่อเราจะต้องฝึกฝนในเรื่องของการทำสมาธิแล้วสมาธิในกึ่งพุทธกาลนี้มีเกิดขึ้นมาโดยมาพร้อมกับธรรมะกึ่งพุทธกาล ก่อนหน้านั้นในพุทธกาลก็มีกรรมฐาน40กองหรือสมาธิ40กองที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติ และสร้างหนทางนั้นไว้แต่มากึ่งพุทธกาล พระพุทธเจ้าน้อยได้นำกรรมฐานหลวงจากดินแดนพระนิพพานโดยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงได้ประทานให้มา กรรมฐานหลวงเนี่ย ก็คือการทำสมาธิการทำสมาธิก็คือวิธีการทำให้จิตใจนั้นเกิดความสงบตั้งมั่นเบาสบาย เข้าถึง ความ มีพลังของจิต และสามารถ เห็นเข้าใจในจิตอย่างแจ่มแจ้ง ให้ก่อเกิดความมีเป็นผู้มีปัญญากรรมฐานหลวงนั้นจะบวกกับการทำให้จิตเกิดความรู้ตื่นขึ้นมา ฉะนั้นโดยการทำสมาธิและจิตรู้ตื่นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เข้าถึงความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วในการไปสู่หนทางความพ้นทุกข์เข้าสู่นิพพานนั้น ในการฝึกกรรมฐานหลวงนั้นมันมีอยู่ด้วยกันอยู่9แบบ ในสิ่งที่อาตมาได้ฝึกก็คือชอบในเรื่องของแบบการทำให้จิตว่างเฉยเบาสบายตั้งมั่นเอาจิตวางไว้ที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวไปมาของจิตเอาจิตไว้ในจิตดู เกี่ยวกับ จิต และสามารถทำให้จิตเกิดความสงบเกิดพลังเกิดธรรมชาติของจิตให้เกิดความสว่าง เพื่อจะให้จิต สามารถเกิดปัญญาและนำมาพิจารณาขัดเกลาเอากิเลสออกจากตนเอาตนออกจากกิเลสเข้าสู่มรรคผลนิพพานฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดเจริญการเจริญทั้งสติและปัญญานำมาพิจารณาตัดถอน เอาออกกิเลสจากตนได้ ฉะนั้นแล้วในกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานกองหมายที่ลัดสั้นตัดตรงเข้าสู่การปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานได้อย่างแท้จริงเจริญพร